สร้างเสน่ห์ให้มีแรงดึงดูดอยู่ตลอดค่ะ ผู้จะได้ไม่เบื่อคุณ ถ้าเขาไม่เบื่อคุณ เขาก็อยากวิ่งตามคุณเองค่ะ เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ อยู่กับคนรักของเรา เราอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคนรัก เราอยากจะไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา ถ้าความสัมพันธ์เป็นรักทางใกล้นะ เราอยากจะรู้เรื่องราวอะไรกับเขาอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมนะว่าการให้อิสระ การให้พื้นที่กันสำคัญมาก การเข้าใจและเคารพกันสำคัญมาก บางสิ่งบางอย่าง เราอย่าลืม เฮ้ย เราเป็นแฟนเขาแล้วนี่ การที่เป็นแฟนไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเองไปยัดเยียด หรืออยู่ในความสัมพันธ์กับเขาตลอดเวลา คุณต้องให้เวลามันทำงานค่ะ ให้ความห่าง ให้ความคิดถึงมันทำงานบ้าง ไม่ใช่เอาตัวเองยัดเยียดอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้มันดีนะ สิ่งนี้มันดี ฉันคิดว่าฉันทำแล้วเขาควรจะมีความสุข ฉันคิดว่าฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขาแล้วเขาคงจะโอเค ดูก่อน ดูความต้องการของเขาด้วย อย่าลืมนะ พลาดข้อนี้กันเยอะมากนะคะ ดูความต้องการของเขาด้วย ไม่ใช่แค่มองในมุมมองของตัวเองเป็นหลัก ดูก่อนว่าเขาต้องการสิ่งนี้ สิ่งนี้คุณในมุมมองคุณคุณมองว่ามันดี แต่เขาต้องการไหมล่ะ เขาอยากได้ไหมล่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยัดเยียดตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้กับความสัมพันธ์ให้กับคนรักของคุณ มันหมดเสน่ห์ลงได้ มันไม่ทำให้เขาอยากจะตามคุณอ่ะ แต่คุณไปตามเขาอยู่ตลอดเวลา มันหมดเสน่ห์ลงได้ค่ะ คุณหันกลับมาดูตัวเองเถอะ หันกลับมาเรียนรู้ตัวเอง ทำตัวเองให้มีเสน่ห์ด้วยการพัฒนาตัวเอง เข้าใจตัวเอง ขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นของมีค่าให้ตัวเอง และเขาจะตามคุณเอง ให้เข้าใจในความสัมพันธ์ ให้เวลาในการเรียนรู้ ให้เข้าใจเขา ให้เข้าใจตัวเอง และให้เวลาเรียนรู้ในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานดีๆให้กัน เห็นอกเห็นใจกัน รักกันแบบใจจริงพอ ไม่ต้องไปยัดเยียดอะไรมาก ไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นอยากถามอะไรมากมาย คุณต้องวางบ้าง อะไรที่มันหนักมันถึง มันถึงจะเบาไงคะ เวลาที่คุณถืออะไรหนักๆไว้ตลอดเวลา มันทำให้อึดอัดแล้วสิ่งนั้นนะคะมันพังลงได้ ดูใจตัวเอง เข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแน่นอน โค้ชแนะนำให้ไปเรียนคอร์สนะคะ ยี่สิบแปด วิธีสร้างเสน่ห์สร้างรัก เสน่ห์ของคุณสำคัญมาก โชคดีทุกความสัมพันธ์ค่ะ